To look for your mermaid hair, and I ain't your nanny dear. Just here for the people cheer. To look for your mermaid hair, and I ain't your nanny dear. Just here for one, just here for one. You gotta give me.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะเบสเบนนะผมกับเว็บพนัน @อาชาVP นะเว็บพนันออนไลน์อันดับหนึ่งที่รองรับธนาคารทุกระบบและ True Wallet ฝากถอนระบบ auto ไม่มีขั้นต่ำนะ มีครบทุกอย่างจบที่เดียวทั้งสปอร์ตสล็อตและคาสิโนรวมความบันเทิงนะ ไม่ว่าจะเป็นบาคาร่าสล็อตมังกรรูเล็ตนะครับผม ฝากถอนระบบ auto นะ แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีขั้นต่ำคนทุนน้อยร้อยเดียวก็เสี่ยวได้นะสำหรับทุนเยอะก็สามารถถอนไม่อั้นนะเงินเดิมพันสูงสุดถึง 200,000 บาท โอ้โห รองรับนะครับผมทั้ง iOS และ Android นะและยังมีนะผมโปรโมชั่นมากมายนะผม สมัครสมาชิกนะครับ รับโบนัส 100%ฝากแรกของวันรับ 20%นะ ฝาก 50 บาท รับสิทธิ์หมุนวงล้อ 1 ครั้งต่อวันนะครับผม รับลุ้นทองคำไปเลย 1 บาท คืนยอดเสียทุกค่าย 5%วันที่ 1 ของเดือนนะครับ นี่เว็บเดียวจบทุกค่ายนะ คาสิโนหวยยิงปาไพ่และยังมีพิเศษนะสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะสามารถแชร์ลิงก์บอกเพื่อนได้เรารับไปเลย 5%โอ้โห ที่ดีแบบนี้ไม่เล่นไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ สำหรับแอดอาชา VP นี่นะ ทางเข้าเล่นนะไม่ต้องยกตังก็ได้หรือจะเข้าทางยูฟาเบตก็ได้แล้วแต่เรานะ แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะครับ นี่เข้ามาหน้าตาจะเป็นเช่นนี้นะผมจะมีเนี่ยผมให้โลป๊อกเด้งนะผม AE Sexy PG AE Game Slot Joker S A Gaming นะครับผมหรือเกม Hall หรือห้องรวมเกมนะมวยไทย UFA Slot แล้วแต่ ITP Slot ก็มีนะผมเข้าไปนี้ละกันนะไปสล็อตอันนี้วันนี้ไปที่โจ๊กเกอร์แล้วกันนะครับผมสำหรับ ค่ายดังอีกหนึ่งเว็บของสล็อตนะโจ๊กเกอร์นะครับ ก็เป็นที่ชื่นชอบของใครหลาย ๆ คนนะ ผมบอกได้เลยว่าแอดอาชา VP นี่เขาดีจริงนะเขาแตกจริงอะไรจริงด้วยนะ ไปดูนะครับวันนี้เราจะไปที่เกมไหนกันดีนะ นี่เลยกว่า Haunted House นะครับของค่ายจ็อกเกอร์เป็น new game นะ เกมมาใหม่นะครับ ดูกันว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะ ผมบอกได้เลยส่วนมากนะที่เล่นนะ จะแตกนะ ผมจะแจกนะส่วนมากสำหรับของค่ายแอดเว็บแอดอาชา VP นะครับ นี่หน้าตาเกมสีสันก็สวยงามเห็นไหมครับเห็นนะ นี่ก็จะมีบอกกติกา free spin 12 นะครับ แต่ดูระบบเสียงก็ชัดเจนนะ ระบบเสียงตอนนี้คือว่า ชัดจริง ๆ นะครับ ไป คนเล่นจะค่อนข้างเยอะมากนะแอดอาชา VP นะบางทีต้องรอนะผมคนเล่นเยอะมากต้องรอก็จะขึ้นบอกเราว่ารอนะเพียงแค่นี้กด play นะครับเข้าไปถึงหน้าตาเกมจะเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จะดูนะครับผม มีกติกาบอกนะครับผม3คูณได้25อะไรอย่างเงี้ยอาจจะบอกเรานะครับเอาวันนี้ไปที่เบท5 บาทพอแล้วกันนะครับไปนะครับ ไม่ว่าทุนเยอะทุนน้อยก็เล่นได้หมดนะครับผม ไปนี่เข้าไหม น่า ลายน้อยๆ3ลายพอเข้าแล้วมั้ง เป็นไงเป็นไงเป็นไง เฉียดไปเฉียดมานะ เอ้าเข้าแล้วนะครับนี่บิ๊กบีทีนะคูณ50ไปเลยนะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะของแอดวีอาชาวีพีนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นะครับ โอ้โหเสียดาย เข้าไหมแม่ไม่เข้านะครับผม สำหรับตัวนี้3ตัวนี้คูณ1,000ไปเลยนะ 1,000 บาทนะครับ ดูต่อนะครับ ตึงตึงเข้าไหม นี้ หลายคนอาจจะมีเทคนิคนะสามารถแชร์บอกเพื่อนได้นะในการกดนะครับผมแต่วันนี้คือเรากดกันแบบเรียวๆเพียวๆไปเลยนะ ให้รู้เลยได้คือได้เสียคือเสียนะครับผม ปึ๊บ นะครับผม ปึ๊บเข้าไป ตึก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 เป็นไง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 วิ่งแบบนี้วิ่งแบบนี้มีอะไรไหม มีเปอร์เซ็นต์เข้าตลอดนะครับ วันนี้ไม่มากับดวงนะวันนี้โอ้ ไม่เป็นไรครับผมมันก็ได้มีเสียเป็นธรรมดาแม่เอา2ลายแล้วเสียดายจริง ครับ เอาเป็นไงนี่เรียบร้อย อาก็เอานะครับ ถือเป็นฤกษ์ยามงามดีนะครับดูระบบเสียงนะค่อนข้างจะเล้านิดนึงนะผมเสียงนี่แบบฮาโลวีนเลยนะ ไป อืม ไป อืม ระบบภาพระบบเสียงนี่ค่อนข้างจะชัดเป๊ะนะสังเกตดีๆนะผมค่อนข้างจะชัดนิดนึงนะ โอ้โหสโลว์ ปึ๊บมาผีน้อยแคปเปอร์ สาดไปสาดไป เข้าไหมไม่เข้านะ เอ้ามาเข้าสองลายแล้วนะเสียดายจริงนะครับ มา ไง ตึงตึงโอ้โห ก็ยังมีเข้าบ้างมีทอนกลับบ้างนะผม ดูว่าได้บิ๊กวินอะไรบ้างหรือเปล่านะ ไป ฮึบมา โอ้โหเข้าอีกแล้วนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆ เข้าบ่อยจริงนะต้นไม้นะครับผม ยังไง ตึกตึกตึก วันนี้ไม่เข้าเลยนะ โอ้โหเข้าต้นไม้อย่างเดียวเลย ครับ ก็ยังดีนะยังมีทอนกลับมาบ้างนะครับผม อาจจะอยู่ที่เทคนิคการปั่นนะใครมีเทคนิคดีๆสามารถแชร์บอกต่อบอกเพื่อนได้นะ เอ้า เข้า2ตัวแล้วนะกี้นะ ได้จริงนะ เอาไปไงเอา บิ๊กวินอีกหน่อยนะเริ่มมาเริ่มมานะครับผมเริ่มมา นะครับผม เข้าสองลายแล้วนะ ไป เรากด power ไปสักที จะขอย้ำนะว่าแอดราชาวีนี่เรามีดีเรื่องฝากถอนนะระบบ auto เป็นเจ้าแรกๆของประเทศไทยนะที่ฝากปุ๊บได้ปั๊บฝากปั๊บได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ นี่คือเล่นแบบ real ๆนะผมได้คือได้เสียคือเสียนะไม่มีตัดต่อนะผม แล้วก็มีได้มีเสียเป็นธรรมดานะครับ แต่ส่วนมากนะคือเว็บนี้คือว่าจะได้นะที่ผมเล่นนะผม แต่การันตีเรื่องฝากถอนเลยเขาเร็วมากนะครับ ต้นไม้มีทอน นะครับมีทอนให้เราตลอดนะครับ ไป ปึ๊บปึ๊บ อันนะ ใส่แล้วแม่ มีใส่ตลอดนะครับ แต่มีเทคนิคนะมีคนบอกผมมานะครับผมทั้งเกมนี้ไม่เข้าให้เล่นเกมใหม่นะ เอามาแล้วนะครับ ไป เอา โอ้โห วันนี้ไม่มีดวงจริงนะครับเป็นไงกะโหลก ทำท่าจะเข้านะ โอ้โห โอ้โห วันนี้ดวงไม่ดีนะไม่มีเลยนะวันนี้นะ ไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ ปึ๊บเป็นไงเข้าไหม มันไม่เข้าก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าก็ได้แล้วกันนะครับ ดู เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไป ไปโอ้โหแคปเปอร์ นี่มี big win จะจ่ายให้มั้งหรือเปล่าวะเนี่ย ยังไม่มีนะครับ วันนี้ใส่คงต้องคงพอแค่นี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม คลิปหน้าจะกลับมาแก้มือให้นะ วันนี้ผม เบสเบสและแอดอาชาวีพีต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ